นายขจรศักดิ์ เดชะผล เจ้าของศูนย์กสิกรรมอำเภอทองแสนขัน ผู้ดำเนินชีวิตตามศาสตร์พระราชา ระยะเวลา 4 ปีที่ก่อตั้งศูนย์ได้ถ่ายทอดความรู้ต่างๆด้านการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรผสมผสาน ให้แก่เกษตรกรและบุคคลทั่วไป ได้เข้ามาเรียนรู้มากกว่า 5,000 คน และส่งเสริมการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบนที่ดิน 28 ไร่
สวัสดีครับ ผมขจรศักดิ์ เดชผล เจ้าของศูนย์เกษตรกรรมอำเภอทองแสนขัน ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินหนองกอกอีกตำแหน่งหนึ่งครับ แรงบันดาลใจที่ให้ผมมาทำศูนย์เกษตรกรรมตรงนี้เนี่ย เนื่องจากว่าผมเคยรับราชการ สังกัดกรมเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาก่อนนะครับ จึงได้มีโอกาส นำพาพี่น้องเกษตรกรหรือว่ากลุ่มสมาชิกสหกรณ์เนี่ยไปศึกษาดูงาน โครงการพระราชดำริได้หลายโครงการ จึงมี ความตั้งใจว่าเราน่าจะ มาทำเป็นศูนย์ต้นแบบนะครับ เพื่อให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้ จึงได้น้อมนำนะครับโครงการพระราชดำริต่างๆเข้ามาขับเคลื่อนนะครับใน พื้นที่ตรงนี้ 28 ไร่เนี่ยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งว่าเราต้องการที่จะมาอยู่กับชุมชนนะครับ ผมจึงตัดสินใจ ลาออกจากราชการก่อนที่จะครบเกษียณอายุราชการก่อน 7 ปีครับ เพื่อมาทำเป็นต้นแบบให้กับพี่น้องเกษตรกรตรงนี้นะครับ
ตอนเป็นนักส่งเสริมสหกรณ์ นายขจรศักดิ์ได้เห็นความเดือดร้อนของเกษตรกรที่ไม่สามารถกำหนดราคาสินค้าเองได้ ต้องพึ่งพาพ่อค้าคนกลาง เนื่องจากไม่มีอำนาจต่อรอง จึงชักชวนเกษตรกรในพื้นที่รวมกลุ่มด้วยระบบสหกรณ์ จากนั้นใช้เวลา 2 ปี จัดตั้งสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินหนองกอกจำกัด ในปี 2546 ด้วยสมาชิกเพียง 60 คน บริหารจัดการด้วยความเป็นธรรม โปร่งใส น่าเชื่อถือ ปัจจุบันสหกรณ์ดำเนินงานมามากกว่า 18 ปี มีสมาชิกร่วม 300 คน และได้รับการประเมินให้เป็นสหกรณ์มาตรฐานระดับดี ผลประกอบการปี 2563 มูลค่าธุรกิจมีผลกำไร 667,000 กว่าบาท
รู้จักกับพี่จรมาประมาณ 30 กว่าปี ที่ก่อตั้งสหกรณ์ปฏิรูปที่ดินหนองกอกมา แต่ก่อน ปัญหาในพื้นที่คือ จะซื้อขายที่ไหนก็ลำบาก ตั้งแต่ไม่มีสหกรณ์นี่นะ พอพี่ขจรศักดิ์เข้ามาเป็นประธานก็ช่วยกันมีผลักดันพ่อค้ามาซื้อมาดู เราไม่ต้องดิ้นรนไปหาพ่อค้าทั้งอื่น แล้วก็ไม่ต้องดิ้นรนว่าจะไปขายตรงไหนกัน
ขจรศักดิ์เป็นต้นแบบของผู้ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการทำการเกษตรผสมผสานและสนับสนุนคนในชุมชนดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นายขจรศักดิ์ในฐานะประธานสหกรณ์ซึ่งเป็นสหกรณ์ระดับตำบล แต่สามารถดำเนินธุรกิจแบบครบวงจร ตั้งแต่การผลิต การรวบรวมจนถึงการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ได้แก่ ข้าว ข้าวโพด มันสำปะหลัง และบริการให้สินเชื่อเงินทุนให้กับสมาชิก เพื่อพัฒนาส่งเสริมอาชีพให้สมาชิกสหกรณ์ จนได้รับรางวัลสหกรณ์ที่มีผลงานการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับจังหวัด ประจำปี 2560 และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมการแปรรูปไผ่ซางหม่นเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ด้วยการรวมกลุ่มช่างฝีมือในชุมชน ซึ่งเป็นการสร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในพื้นที่ โดยการจัดตั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์จักสานบ้านหนองกอก จนเป็นที่ยอมรับและสร้างรายได้เสริมให้กับคนในชุมชนในช่วงสถานการณ์โควิด-19 โดยมีรายได้เฉลี่ยต่อคน 300-305 บาทต่อวัน
จากสถานการณ์โควิด ก็ได้พี่ขจรนี่แหละที่ชักชวนพวกผมมา ทำงานเกี่ยวกับไม้ไผ่ ทำให้ผมมีรายได้ถึงทุกวันนี้ครับ
ด้วยความสามารถในการจัดการและแก้ไขปัญหาของคนในชุมชน จนได้รับรางวัลต่างๆ อาทิ รางวัลเกษตรกรดีเด่น สาขาการผลิตพืชอินทรีย์ประจำปี 2562 จากกรมวิชาการเกษตร จากการที่เป็นคนมุ่งมั่น ปฏิบัติจริง เกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรม ทำให้เกษตรกรหน่วยงานต่างๆ เข้ามาศึกษาดูงานในพื้นที่ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างเครือข่ายผ่านศูนย์กสิกรรมอำเภอทองแสนขันและสหกรณ์การเกษตร จนเป็นที่ยอมรับให้เป็นต้นแบบถ่ายทอดประสบการณ์ความสำเร็จ ด้านการเป็นผู้นำชุมชน ผ่านสื่อโทรทัศน์เผยแพร่ทั่วประเทศ ในรายการคนไทยหัวใจเดียวกัน ตอนปราชญ์ชุมชน ปราชญ์เพื่อความมั่นคง
ต้องขอเรียนว่าดิฉันได้รู้จักกับท่านมาตั้งแต่สมัยที่ท่านยังรับราชการอยู่ที่สหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ท่านมีการพัฒนาตลอดนะคะไม่ได้หยุดนิ่งในการพัฒนาทั้งผลิตผลทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตคุณภาพการผลิตนะคะเรื่องของการพัฒนา โครงสร้างต่างๆที่จำเป็นสำหรับเกษตรกรนะคะแล้วรวมทั้งเรื่องของการจำหน่ายผลผลิตด้วยนะคะซึ่งถือว่าครบวงจรที่ท่านได้พัฒนาแล้วก็ส่งเสริมที่ทำให้ ชาวเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยได้รับผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องด้วยนะคะท่านสามารถเป็นตัวอย่างให้กับ ชุมชนอื่นๆแล้วท่านยังเป็นเครือข่ายที่จะไปขยายความรู้ความเข้าใจให้กับอำเภอข้างเคียงด้วย
นายขจรศักดิ์เดชะผล เป็นผู้นำส่งเสริมและพัฒนาภาคการเกษตร ผ่านศูนย์กสิกรรมอำเภอทองแสนขัน และส่งเสริมสหกรณ์การเกษตรในชุมชน เป็นเครือข่ายองค์กร ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน สร้างความร่วมมือระหว่างเครือข่าย มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมภาคการเกษตร กลุ่มสมาชิกเกษตรกร เกิดการพึ่งพาตนเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ร่วมบริหารจัดการแก้ไขปัญหาได้อย่างเข้มแข็ง และสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ทั้งระดับครอบครัวจนถึงระดับชุมชน เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดี นำไปสู่ความมั่นคง และยั่งยืนในการดำเนินชีวิตตามศาสตร์พระราชาต่อไป